สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชม มาเก็บดอกอัญชันกันนะครับ
ฟัง
อันนี้คือ
ไม่ใช่แล้วนั่นนะอ๋อ
ผักอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกตำลึงปาก
วันนั้นมันต้องเรียกอะไร
แล้วก็อันนี้ผักปังนะครับท่านผู้ชม อันนี้ โอ้โห
ดอกมันเหรอเม็ดมัน
ออกลูกออกดอกเยอะเลยนะครับ
ดอกพันใช่ไหม
ไม่รู้เขาเรียกอะไรเมล็ดมันหรือเปล่าแต่เหมือน
ดอกมัน
ไม่ต้องไปไกลนะครับ
อยู่
เอื้อมมือมาจากบนบ้านก็ได้กินแล้วครับ
เดี๋ยวจับหน่อยเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวหัวด่วน เยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวไปเก็บมะนาวหน้าบ้านด้วยนะ
จะไปเก็บมะนาวหน้าบ้านด้วยนะครับ มะนาวลุงป๊อกปลูกไว้นะโอ้ลูกดกอีหลี ไม่อยากจะโม้ครับ เมื่อวานก็ เก็บหน่อไม้กอนี้นะครับได้ตั้ง 3-4 หน่อนะครับ หน่อเท่าแขนครับท่านผู้ชม ก็ตอนเย็นก็ว่าจะแกงหน่อไม้นะครับ รอยที่หักเอาเมื่อวานนะครับ
โอ๊ย โอ๊ยหัวทิ่ม
อันนี้เป็นดอกชั้นเดียวนะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับเขาเกิดเองนะครับแต่ไอ้ที่ปลูกไว้ดอกซ้อนนะครับ มันดันไม่โตนะครับ
ไม่ถึง สวยเนาะ มันไม่ถึงแล้วอ่ะ
โน่นเดินเข้าไปในป่าเนาะ
อ๋อ
เยอะแยะเลย
ให้จะกล้าเข้าไป ยืนไปไหน
สวยงามไหมครับท่านผู้ชม ได้ยินไหมครับฝั่งทางโน้นก็คุยกันนะครับไม่รู้คุยอะไรกันนะ
เหยียบลงไปมันจะบุ๋มไหมเนี่ย
เราลงไปเลย
ไม่เอาหนาม
นะครับท่านผู้ชม ดอกอัญชันลุงป๊อกดอกใหญ่ๆโตๆกันเลยนะครับ
เนี่ย โอ้ตรงนั้นสวยเนาะ ไม่ต้องอยู่ตรงนั้น
พอแล้วมั้งเยอะเยอะแล้ว
พอแล้วอ่ะ
ต้มใส่น้ำตาลใส่น้ำมะนาวนะครับท่านผู้ชม
ไปเลาะตรงนี้
เยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชม
ดูสิ
มาเด้อมาเก็บไปต้มพี่น้องเอ้ยบ่ห่วงเลยเนี่ย
พอยังพอแล้วปะ
พอแล้วพอแล้ว
เอาเหอะไปต้มเหอะจะกินละ
เมื่อกี้เขาเรียกลูกอะไรนะ
ไหนครับ
ตำลึงป่าใช่ไหม
ไหนพี่ตาทำดิเรื่อง
นี่นะครับที่ว่าตำลึงป่านะครับ
มันก็มากกว่านั้นแต่จังหวัดอะไรนะลูกอย่างนั้น
ยอดของเขานี่เอาไปนึ่งใส่ปลานะครับท่านผู้ชมโอ้ยแสบหลาย
ล้ม
อันนี้เขายังไม่สุกนะครับ ถ้าลูกเขาสุกมันก็จะเหลืองอ้อย นี่ก็เกือบเหลืองแล้วนะครับ มันก็จะอยู่ข้างใน นั่นนะครับ กินแล้วก็ หวานๆนิดนึงนะครับ
จ๋าเก็บข้างหน้าสิคะดูเนี่ยดอกใหญ่เก็บให้หนูสิ
ดอกใหญ่ๆอ๋อจะเอาดอกใหญ่เลยแหละอ๋อดอกใหญ่ก็ดอกใหญ่เห็นไหมครับท่านผู้ชม
นั่นแหละเอาเก็บมาเก็บมา
ดอกใหญ่ๆนะครับ
สวยอะเร็วๆเก็บมา
เดี๋ยวตามไปชมตอนที่ต้มนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปแจก FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ตามมาเลยนะครับผม นี่แหละครับมะนาวที่ลุงป๊อกปลูกไว้นะครับ ดูลูกสิครับ ลูกดกไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ปลูกไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ใส่ความรักอย่างเดียวนะครับ ถ้าใครได้ชิมนะครับมะนาวต้นนี้ ติดอกติดใจกันทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็มาหยิบได้เลยครับไม่หวงครับ ใครๆเขาไปชิมแล้วเขาก็บอกว่าหวานหวานติดอกติดใจกันใหญ่ครับ เราไปทำเมนู ต้มน้ำดอกอัญชันกันเลยดีกว่านะครับผม และแล้วเราก็จะนำไปล้างก่อนนะครับแล้วก็มาต้มนะครับ หลังจากที่เราล้างมาแล้วเราก็จะทำการต้มกันเลยนะครับทีนี้ ครับหลังจากน้ำเดือดแล้วเราก็ ใส่น้ำตาลกันเลยนะครับ ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยครับชอบหวานมากก็ใส่มากนะครับท่านผู้ชม สำหรับผมนะครับ ชอบหวานน้อยๆ เพราะว่าที่บ้านหวานทุกวันอยู่แล้วนะครับผม <laughs> หลังจากน้ำตาลละลายเสร็จ เราก็จะยกลงมานะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะเอา ใบตักใบออกก่อนนะครับ เอากระชอนตักใบออกก่อนนะครับ สีสวยสดใสไหมครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราเอากากเศษใบออกเศษดอกออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นสีฟ้านะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะเสกให้เป็นสีม่วงนะครับ คอยชมนะครับ เพียง เพียงเป็นไงครับท่านผู้ชม จากสีฟ้ากลายเป็นสีม่วงแล้วนะครับ สีสวยงามเลยนะครับผม นี่คือน้ำมะนาวนะครับ พอใส่น้ำมะนาวลงไปมันก็จะเปลี่ยนสีเป็นอย่างนี้แล้วครับ ชอบเปรี้ยวมากก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ ครับเดี๋ยวลุงป๊อกขอชิมดูก่อนนะครับ ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ ชิมสักนิดนึงนะครับ อร่อยพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับท่านผู้ชม มานะครับ ตอนนี้เราก็ใส่แก้วเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม ดูแก้วนะครับ หัวใจคู่นะครับ เพราะเราคู่กันนะครับ ครับขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงป๊อกให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกๆการรับชมเลยนะครับผมสวัสดีครับปุนปุน